สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้จะมารีวิว Avante Mark III Nero นะฮะ ก็ เป็นอยู่ในซีรีส์ Avante เนาะโครงนี้ body ตัวนี้น่าจะเห็นในหลายๆรุ่นนะ พวก Limited นะฮะ อย่างที่เห็นหลักๆก็ที่เพิ่งผ่านมาเลยคือ อะไรนะ Avante เกาหลีนะฮะทรง body ประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สเปคนี้เป็นสเปคไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็เป็น body MS เนาะโครงแบบว่า สวิตช์เคลียร์เอ้ยสวิตช์หมุนนะฮะ อันนี้เป็นสวิตช์หมุนนะ แล้วก็รหัสก็จะเป็น 18627 นั่นหมายความว่าถ้าอยากได้โครงแบบสวิตช์หมุนหาได้จาก ตัว กล่องตัวนี้นะฮะ รู้สึกจะมีตัวเดียวได้แหละที่เป็นสวิตช์หมุนนะกล่องเนี้ย พาสพวกอะไหล่โครงเสริมโครงแต่งก็เป็นสวิตช์หมุนนะส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าจะเอาจากรถกล่องสวิตช์หมุนก็จะมีแค่คันนี้คันเดียวนะ ที่เป็นรหัสหนึ่งนะฮะ ข้างในก็จะเป็น body Avante Nero นะฮะ สีดำ ยางนิ่ม ล้อโตนะฮะ โครง ชุดเฟือง MS นะฮะ อันนี้เป็นแบบขาวใสนะฮะ แสดงว่าเป็นล็อตที่ เพิ่งผลิตนะฮะ ไม่ใช่ล็อตเก่านะ นี่ฮะ สวิตช์หมุน เห็นไหม สวิตช์หมุนดูง่ายๆก็ถ้าเกิดว่าตัวด้านบนเนี่ยเนียนเนี้ย ไม่เป็นวงกลมใหญ่ๆนะเนี่ยสวิตช์หมุนหมดเลยนะฮะ ล้อโตนะฮะ สี เหลืองเลมอน เอามาจากแค่คันนี้คันเดียวนะฮะ อันนี้ก็ คิดว่าไม่น่ามีทำสีนะ ไม่มีทำสีนะฮะ มีแต่พ่นสีนะฮะ สีดำนะฮะ body ตัวนี้ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มันก็ง่ายเลยนะฮะ ประกอบแปะสติกเกอร์อย่างเดียว สติกเกอร์อยู่ด้านหลังนี่นะฮะ นี่ ซีรีส์ Avante MS นี่ออกมา 2 เวอร์ชัน เอ๊ะ 3 เวอร์ชันสิเนาะ มี Mark II Mark เอ้ย มี Avante X แล้วก็ Avante Mark II แล้ว Avante Mark 3 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ ประกอบก่อนแล้วก็ body ทีหลังนะ ติดสติกเกอร์ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับโครง MS นะ อันนี้เป็นสวิตช์หมุนนะฮะ รหัสหนึ่งรหัสเดียวที่เป็นรถกล่องและเป็นสวิตช์หมุนนะฮะ มีมาเรื่อยๆ สามารถหาซื้อได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันจะหมดนะฮะ ไม่ต้องตุนนะ อันนี้การประกอบโครง MS ผมมีคลิปการประกอบโครง MS ไว้ต่างหากนะฮะ เราก็เลยไม่ประกอบให้ดูจะทำให้เสร็จสรรพนะฮะ โอเค ต่อมาเราจะมาติดสติกเกอร์นะครับ body นี้ผมบอกไปแล้วไม่มีการทำสีนะฮะ ติดได้เลยนะฮะ สะดวกสบายกันเลยทีเดียว ไม่ต้องเหนื่อยนะฮะ โอเค ไปดูกันว่าทำสติกเกอร์ ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นไงนะฮะ ไปดูกัน เสร็จแล้วสำหรับตัว body นะฮะ พร้อม กับการติดสติกเกอร์นะครับ สวยงามเลยทีเดียว สติกเกอร์ติดไม่ยากนะฮะ ก็ตามคู่มือได้เลยนะ สบายตรงไม่ต้องมีการทำสีนะ ฉะนั้นก็เหมือนแบบว่าจะตามหน้ากล่องเป๊ะเลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาประกบเข้ากับตัวรถที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อย กดลงเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ประกบเข้าไป เอาหลุด ทำไมแข็ง แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่ body ล้อโตจะใส่ล้อเล็กได้นะฮะ เพราะว่าด้านหน้าจะสั้น ด้านหลังจะสั้นแต่งก็ได้นะ อย่าลืมนะฮะว่าอยากได้สวิตช์เขี่ยแบบกล่องเบอร์1ไม่ต้องหา part เสริมสีดำก็หาได้จากเนโรนะฮะ คันนี้ Avante Nero นะฮะ สะท้อนแสงวิบวับเลยนะฮะ เพราะว่า พ่นเขี่ยเคลือบใสนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าอะไรดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ โดเนทโดยตรงก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างไวรัส mini4wd นะฮะ สปอนเซอร์รายใหญ่ คิดถึง mini4wd คิดถึงไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์ ร้านค้าใต้คลิปนะครับ ใครสะดวก Shopee ก็ Shopee ใครสะดวกเพจก็เพจนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ